ข้อกล่าวหาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่าประธานาธิบดีบารักโอบามานั้นดักฟังโทรศัพท์เขาสมัยก่อนเลือกตั้งเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ตอนนี้ลามไปถึงหน่วยข่าวกรองของอังกฤษอย่าง GCHQ แล้วนะครับ โดยล่าสุดครับทาง GCHQ ออกมาบอกว่าข้อกล่าวหานี้เป็นเรื่องที่ไร้สาระครับ สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติของอังกฤษหรือว่า GCHQ ออกแถลงการณ์วันนี้ครับ ตอบโต้คำกล่าวอ้างของชอน สไปเซอร์โฆษกทำเนียบขาวที่บอกว่า GCHQ ช่วยเหลือประธานาธิบดีบารักโอบามาดักฟังโทรศัพท์ของโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว โดยบอกว่าข้อกล่าวหานี้เป็นเรื่องน่าขบขัน ไร้สาระและไม่ควรให้ความสนใจครับสำหรับชนวนเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นระหว่างการแถลงข่าวของโฆษกทำเนียบขาวเมื่อวานนี้ครับโดยสไปเซอร์ได้อ่านคำให้สัมภาษณ์ของแอนดรูว์ นาโปลิตาโนอดีตผู้พิพากษาซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ด้านกฎหมายของช่อง Fox News ให้นักข่าวฟังว่าแหล่งข่าวด้านข่าวกรอง 3 รายบอกกับ Fox News ว่าประธานาธิบดีโอบามาดักฟังทรัมป์แต่ว่าไม่ได้ใช้หน่วยงาน NSA CIA หรือว่า FBI ของสหรัฐ แต่ว่าไปยืมมือ GCHQ มาใช้แทนเพื่อหลีกเลี่ยงข้อกฎหมายครับ นอกจากนี้ครับนายริชาร์ดเบอร์ประธานคณะกรรมาธิการข่าวกรองของวุฒิสภาสหรัฐแถลงเมื่อวานนี้ว่าไม่พบหลักฐานการสอดแนมทรัมป์ในอาคารทรัมป์ทาวเวอร์ด้วยหน่วยงานของรัฐบาลทั้งในช่วงก่อนหรือหลังการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วและในวันเดียวกันพอล ไรอันประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าเขาไม่เห็นหลักฐานการดักฟังหรือการสอดแนมในทรัมป์ทาวเวอร์แต่อย่างใดแต่เมื่อผู้สื่อข่าวถามสไปเซอร์ว่าทรัมป์จะถอนคำพูดเรื่องดักฟังหรือไม่สไปเซอร์บอกว่าทรัมป์ยังคงยืนยันตามเดิมครับ